กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโคกนิยม การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโคกนิยม เป็นหมู่บ้านเป้าหมายที่มีความเสี่ยงเรื่องยาเสพติด จึงได้รับการคัดเลือกให้จัดตั้งเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน ขั้นตอนการดำเนินงานกองทุนแม่ สิบ ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทำความเข้าใจโครงการทุกครัวเรือน ประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจกับทุกครัวเรือนในหมู่บ้าน ขั้นตอนที่ สอง รับสมัครคณะกรรมการโดยยึดหลักความสมัครใจและทุกคนที่เป็นกรรมการต้องมีบทบาทอย่างชัดเจน ขั้นตอนที่ สาม รับสมัครครัวเรือนสมาชิกเข้าร่วมโครงการ ประชุมรับสมัครสมาชิกเข้าร่วมโครงการด้วยความสมัครใจ รับสมัครได้ทุกครัวเรือน ขั้นตอนที่ สี่ จัดตั้งกฎชุมชนเข้มแข็ง วัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิกมีแนวทางปฏิบัติร่วมกันในการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมความสามัคคีและความเข้มแข็ง ขั้นตอนที่ ห้า ให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องยาเสพติด สมาชิกจะต้องมีความเข้าใจเรื่องปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างแท้จริง และเชื่อมั่นว่าชุมชนสามารถมีศักยภาพในการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ด้วยพลังของชุมชนเอง ตามแนวทางสันติวิธี ขั้นตอนที่ หก จัดตั้งกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติด กองทุนแห่งความสามัคคีให้ความเข้าใจปรัชญาแนวคิดเรื่องกองทุนแห่งศรัทธาทุนแห่งปัญญาและความสำคัญของเงินพระราชทาน ขั้นตอนที่ เจ็ด ประชาคมคัดแยกด้วยสันติวิธีเป็นการจัดเวทีประชาคมเพื่อคัดแยกกลุ่มเป้าหมายที่ชุมชนจะต้องช่วยกันแก้ไขทั้งผู้เสพผู้ค้าหรือผู้อยู่ในข่ายต้องสงสัยเพื่อจะได้ดำเนินการด้วยวิธีการของชุมชนเข้มแข็ง ขั้นตอนที่ แปด จัดกิจกรรมร่วมกันของสมาชิกอย่างต่อเนื่อง เมื่อได้กลุ่มเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาของชุมชนแล้ว ชุมชนก็จะร่วมกันทำกิจกรรมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดต่อกลุ่มเป้าหมายเป็นอันดับแรก ขั้นตอนที่ เก้า รับรองครัวเรือนปลอดภัยมอบธงประจำบ้านเพื่อให้ความเห็นในการรับรองครัวเรือนที่ปลอดภัยจากยาเสพติด ขั้นตอนที่ สิบ รักษาสถานะของชุมชนเข้มแข็ง โดยดำเนินกิจกรรมพัฒนาชุมชนที่ช่วยลดปัจจัยเสี่ยงเช่น การสร้างอาชีพการศึกษาเยาวชนการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ เงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน กำหนดแนวทางของแหล่งที่มาของเงิน เพื่อต่อยอดกองทุนแม่ของแผ่นดิน สาม แนวทางดังนี้ หนึ่ง แนวทางแห่งศรัทธาของหมู่บ้านแนวทางที่ชุมชนร่วมแรงรวมใจกันสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อแสดงออกถึงความศรัทธา สอง แนวทางแห่งปัญญาคือแนวทางที่แสดงออกถึงความมีปัญญาร่วมกันของคนในชุมชน ที่คิดหาวิธีการรวบรวมทุนทรัพย์ สมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินให้มากขึ้น สาม เงินขวัญถุงคือเงินที่ได้รับพระราชทานให้ถือเป็นกองทุนขวัญถุงและเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้าน ชุมชน กิจกรรมรณรงค์หาเงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน ครั้งที่หนึ่งเปิดรับบริจาคเงินสมบทเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ครั้งที่สองเปิดรับบริจาคเงินสมทบเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ครั้งที่สามเปิดรับบริจาคเงินสมทบเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ปัจจัยความสำเร็จ สาเหตุหลักเนื่องจากผู้นำชุมชนและชาวบ้านตระหนักถึงปัญหายาเสพติด จึงเกิดกระแสความคิดในการรวมตัวกันเพื่อแก้ไขปัญหาโดยชุมชนเอง ผลงานกิจกรรมเด่นกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโคกนิยม กิจกรรมด้านการช่วยเหลือผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยได้ช่วยเหลือครัวเรือนสมาชิกที่ประสบปัญหาด้านยาเสพติด โดยให้การช่วยเหลือเป็นสิ่งของหรือปัจจัยการดำรงชีวิต กิจกรรมด้านการช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ต่างๆ ซึ่งสนับสนุนซ่อมแซมสถานที่สาธารณะ อาทิ ศาลาประชาคมหมู่บ้านบ้านพักครัวเรือนยากจนถนนสาธารณะที่ชำรุดรวมไปถึงปรับปรุงภูมิทัศน์รอบๆหมู่บ้าน กิจกรรมด้านการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี โดยมีกลุ่มคณะกลองยาวของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นกลุ่มที่เกิดจากการรวมตัวกันของสมาชิกในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ และกิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมเกี่ยวกับกีฬาต้านยาเสพติด โดยการสนับสนุนเยาวชนในหมู่บ้าน ให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมไปถึงห่างไกลจากยาเสพติด